อ่าแป๊บนึงกินน้ำก่อน เดี๋ยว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 กินน้ำแป๊บ เมื่อกี้เปิดคลิปมาก็ปากแห้งกันเลย โอเค สวัสดีฮะ ตอนนี้อยู่เกม Pet Simulator นะครับ อันนี้เราจะมาทำการทดลองกันว่าในการใช้การปลูกพืช gem แล้วก็ใช้แคปซูลนี้ มันจะได้ gem เท่าไหร่ทั้งหมดที่เราจะใช้นะฮะ เรามีเมล็ด diamond อยู่ หนึ่งร้อยสิบสาม ส่วนแคปซูลเรามีอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด ผมจะลองใช้แบบรัวๆเลยนะ จะลองใช้แบบกดใช้เรื่อยๆนะฮะว่าเราจะได้มาทั้งหมดกี่ gem แต่ก่อนอื่นขอพูดตรงนี้ก่อนเลยว่าเรื่อง clan นะฮะสำหรับใครที่กำลังที่จะเข้า clan นะครับ ขอให้อ่านกฎที่ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะฮะในการรับสมัคร clan ถัดไป ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างเข้าไปดูได้เลยนะครับ อย่างแรกเลยกฎคร่าวๆก็จะมีอยู่ สาม หัวข้อหลักๆนะฮะหัวข้อแรกก็คือเข้ามาเราจะ donate gem อาทิตย์ละ ห้าแสน นะฮะผมจะนับจากวันจันทร์ไปจบวันอาทิตย์นะครับถ้าวันจันทร์ไปจบวันอาทิตย์ใครยังไม่ donate ทั้งหมด ห้าแสน ผมจะให้เวลาอีก สอง วันนะฮะเป็นวัน late วัน late ละกัน late อีก สอง วันก็คือจันทร์กับอังคารนะครับอีก สอง วัน ถ้ายังไม่ donate ก็ขอตัดสินนะฮะให้ท่านอื่นได้เข้ามาอยู่ใน clan บ้างนะครับก็ขอให้ทำตามกฎข้อที่สองนะฮะอ่ะข้อที่สองผมพูดไปแล้วพูดรวมกับข้อเมื่อกี้เลย late ได้ไม่เกินสองวัน ส่วนข้อที่สามนะครับก็จะเป็นการ donate ทีเดียวนะฮะเราจะไม่ donate แบบทีละนิดทีละหน่อยเพราะว่ามันยากต่อการเช็คตรวจเช็คนะครับอย่างเช่นวันนี้ donate เข้ามา หนึ่งหมื่น วันพรุ่งนี้ สองหมื่น วันถัดไป หนึ่งหมื่น วันถัดไปอีก หนึ่งหมื่น คือมันจะยากต่อการเช็คนะฮะบางทีผมอาจจะไม่รู้แล้วผมจะอาจจะเผลอเตะออกไปก็ได้เพราะว่าจะเช็คจำนวน gem ล่าสุดที่ donate เข้ามาอะไรประมาณนี้อาจจะเช็คแบบนั้นในอนาคตน่าจะมี Discord ในการส่งรูปหรืออะไรก็ได้นะฮะที่เป็นหลักฐานต่อการ donate แล้วก็อาจจะมีกิจกรรมสำหรับ clan อาจจะถ่ายคลิปร่วมกับ clan อะไรประมาณนี้นะครับแต่ตอนนี้มันติดอยู่เรื่องของเวลาของผมมันยังไม่ว่างทำเท่าไหร่นะอันนี้ก็อาจจะเห็นผมลงคลิปวันเว้นวันบ้างหรือว่าบางครั้งก็คือแบบไม่ได้ลงบ่อยขึ้นนะครับไม่ได้ลงบ่อยขนาดนั้นช่วงนี้เพราะว่ามันติดของเรื่องเวลาการทำงานส่วนตัวด้วยงานประจำด้วยอะไรประมาณนี้มันก็จะติดนะฮะติดเรื่องของตรงนี้ไปนิดนึงก็ขอให้สมัครใจในการ donate กันละกันนะฮะแล้วก็วิธีการรับคนเข้า clan ของผมนะฮะผมจะใช้เทคนิคการสุ่มนะครับง่ายๆเลยเอาให้แบบเท่าเทียมกันละกันในการสุ่มนะฮะส่งชื่อเข้ามาในเม้นต์นั้นได้เลยเม้นต์ที่ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะฮะแล้วผมก็จะเข้าเว็บวงล้อในการสุ่มนะฮะแล้วก็เหมือนเดิมนะครับอันนี้ผมอัพเป็นเลเวลสามแล้วเรียบร้อยขั้นถัดไปคือสามสิบสามล้านเลยนะถึงจะเป็นเลเวลสี่นะฮะแล้วก็มีสล็อตเพิ่มอีกหกสล็อตนะครับผมจะใช้การสุ่มวงล้ออย่างที่บอกนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราตัดไปหน้าสุ่มกันเลย อันนี้เราจะมาอยู่หน้านี้นะฮะในการคัดคนเข้า clan อย่างอ่ะอย่างแรกมีคนส่งชื่อมาชื่อ A คนที่สองนะเอาใหม่เอาใหม่คนที่ส่งคนแรกชื่อ A คนที่สองชื่อ B คนที่สาม C ส่งเข้ามาอย่างนี้เรื่อยๆนะฮะอ่าส่งเข้ามาประมาณนี้นะฮะสมมติมีรายชื่อประมาณนี้ ผมก็จะทำการสุ่มนะฮะปุ๊บสมมติผมกดสุ่ม สุ่มได้อ่ะสุ่มได้คุณ E ผมก็จะตัด E ออกนะครับ แล้วก็จะเชิญคุณ E เข้า clan นะฮะก็ก็จะกดลบออกให้เหลือแค่ที่ยังสุ่มไม่ได้เท่านั้นนะฮะ การรับสมัครนี้จะจบวันเสาร์ที่ สิบสี่ นะครับ เดือนหนึ่งนะครับ เวลาเที่ยง ใครที่มาคอมเมนต์หลังจากเที่ยงผมจะไม่นับนะฮะ ขอคนที่เข้ามาเม้นต์ก่อนละกันนะครับ แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้เข้า clan นะฮะแบบผมสุ่มไปครบแล้วแต่ยังไม่ได้เข้า clan แล้วก็อยากเข้านะฮะ ก็อย่าเพิ่งเอาชื่อออกละกันนะฮะ อย่าเพิ่งถอดใจเพราะว่าผมจะเพิ่มสล็อตไปเรื่อยๆนะครับ หลังจากอัปเกรด clan คือตอนนี้ผมจะเพิ่มให้ได้ประมาณ สามสิบ คนนะฮะ แล้วก็ถึงจะไปอัปเกรด clan นะครับ อัปเกรดเลเวล clan แล้วค่อยมาเพิ่มอีก สามสิบ เป็น สี่สิบ คนอะไรประมาณนี้นะฮะ แต่ถ้าสำหรับใครที่แบบว่า เฮ้ย ผมไม่ได้ ผมขอเข้า clan อื่นก่อนแล้วกัน อันนี้ไม่ว่านะฮะ เชิญเอาเอาที่ตัวเองสะดวกสบายเลย เอาที่ตัวเองอยากได้นะฮะ โอเค มา เอามาเข้าเรื่องกันเลย <laughs> ตอนนี้ทุกตัวผมก็แข่งขันกันเก็บเลเวล rank นะฮะ ดู อันนี้เลเวลสิบสอง แล้วตัวรอง ตัวหลักตัวที่สามนะครับ เป็นเลเวลสิบแล้ว คือเก็บอย่างทรหดมาก ผมพูดเลยว่าผมเก็บทรหดมากนะฮะ บางทีก็แบบเล่นทีเดียวคือสามจอเลยนะ เล่นทีเดียวสามจอเลย ตัวหลักนะครับ เหลืออีกแค่สามอย่างก็จะครบแล้ว ก็จะ rank ตัน เพราะว่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะมีอัปเดตนะฮะ เมื่อคืนจริงๆผมก็รู้มาคร่าวๆนะครับ ว่ามันไม่ได้มีอัปเดต เพราะว่าคืออย่างแรกเลยคือปาร์ตี้ฮิวที่มันนับเวลา สิบสอง ชั่วโมง ตอนเกือบๆจะเที่ยงคืน ตอนห้าทุ่มกว่า มันนับเวลา สิบสอง ชั่วโมง ก็แสดงว่ามันไม่มีอัปเดตแน่นอน และหน้าด่านสุดท้ายมันก็เขียนแค่ coming soon ก็แสดงว่ามันไม่มีอัปเดตแน่นอน เมื่อคืนก็เลยไม่ได้มาเล่นนะฮะ แล้วบวกกับเมื่อคืนผมเป็นหวัดด้วยก็เลยไปพักผ่อนก่อน ตอนนี้หายแล้วมั้ง <laughs> ก็ยังนิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรนะฮะ ก็ขออนุญาตไปทำ quest แป๊บนึง <laughs> คืออยากให้ quest มันตันอะไม่ใช่อะไรหรอก มันได้ช่วยตัวอื่นทำด้วยไม่ได้อยู่ตรงนี้ ส่วนมากผมจะ boost แค่ทอยบอลนะฮะ ก็คือตัวหลักเฉพาะตัวหลักผมจะ boost แค่นี้นะฮะ ตัวอื่นก็ boost เต็มๆไปเลย เพราะจริงๆตัวหลักมันตีแรงอยู่แล้ว เราเอาแค่ความไว คือตังก็ตันแล้วอะไรประมาณนี้ เอาแค่ความไวอย่างเดียวก็พอ โอเค แรงตัน <laughs> แทบร้อง แค่สองสามอย่างนี่ อื้อหือแทบร้องนะผมบอกเลย อย่างตึงโหปวดตามากตอนนี้ เดี๋ยวเราขอ trade gem ไปเก็บที่ตัวรองแล้วกัน เดี๋ยวตอนนี้ออกจากตรงนี้ก่อน เลิกเลิกตีฮะ เลิกตีฮะ เอ่อ ขอ trade gem ไปทั้งหมดเลยนะครับ สาม เอ็ม อ่ะ เราจะมีอยู่ สอง เอ็ม ใช่ไหม แล้วก็ เอาของที่มีมาอยู่ด้วยนี่อีกสามอันไถเขาเรียกว่ารีดไถอ่าเดี๋ยว gem เต็มตัวอีกอ่ะตอนนี้มี gem อยู่ที่เจ็ดสิบห้ารับมาได้ได้ gem ไหมอ๋อตันแล้วไม่ได้ไม่ได้อะไรแล้วฮะโอเคเปิด Charm Stone มาเล่นๆก่อนได้เหมือนเดิมเด๊ะๆเลยมาไปลุยกันนะฮะให้ตัวรองเก็บ rank ไปก่อนเราจะไปดูที่ด่านไหนมันอยู่ด่านไหนเอ่ยด่านที่ปลูกต้นไม้ด่านนี้หรือเปล่าไม่ใช่ด่านด่านนี้ใช่หรือเปล่าดูก่อนไม่ใช่ด่านไหนวะนี่อ่ามันจะมีหน้าร้านค้าอยู่ด้วยนะฮะอ้าวมั่วมั่วอีกด่านไหนวะห้าสิบสี่ ห้าสิบสี่ชัวร์โอเคใช่นะฮะเราลองมาซื้อดูอีกว่ามีอีกไหมมีแต่น้ำยากับเงินแล้วเราไม่มี gem ซื้อด้วย <laughs> จะขอเก็บของเก่าก่อนนะครับเก็บมาอย่างแรกเลยนะครับเราจะปลูกที่เป็นนี่กิฟต์นะครับเม็ดกิฟต์เม็ดอ่าเม็ดของขวัญปลูกก่อนจริงๆไม่ต้องไม่ต้องรดน้ำต้นไม้ก็ได้รับมาปึ๊บอ่ะฮะต้องมากดตลอดเวลาเลยอ่ะอ๋อเก็บมาได้กล่องใหญ่มาหนึ่งกล่องนี่อันนี้ลืมแต่เราเอาใกล้ๆดีกว่าจะได้ไม่ต้องเดินไปเดินมานะฮะเอาแค่ต้นใกล้ๆพอโอเคเอาแค่ต้นสองข้างนี้ก็พอนะฮะเอ้ยลืมเอ้ากดผิด <laughs> เมื่อกี้เรามีอยู่ร้อยแคปซูลพอดีนะถ้าโอนมาจากตัวรองเพราะตอนแรกเรามีอยู่เก้าสิบเจ็ดใช่ไหมเราโอนมาจากตัวรองสามแคปซูลเรามีอยู่หนึ่งร้อยแคปซูลพอดีใช้เวลาอยู่นะมันกดดูกระเป๋าไม่ได้ด้วยแล้วก็กดดูไม่ได้ด้วยว่าเรามีแคปซูลอีกกี่แคปซูลนะฮะยากเลยทีเนี้ยจะใช้เวลานานเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับ <laughs> ยืนวนจนเวียนหัวผมบอกเลยเห็น leak คร่าวๆออกมานะฮะสำหรับการอัปเดตอาทิตย์หน้านะครับแต่ก็ยังไม่ได้ไปลงรายละเอียดลึกเท่าไหร่เพราะว่ามันส่วนมากมาแค่รูปภาพน่าจะเป็นลัคกี้หรือเปล่าลัคกี้นี่มาบ่อยมากดูทรงดูทรงแบบคุณพิตันชอบการสุ่มสุ่มแบบเกลือๆแล้วยืนตรงนี้ได้ยืนตรงนี้ได้เก็บแล้วก็ปลูกแล้วก็เก็บเออยืนกับที่ได้เดี๋ยวทำแลบเลยไหมโอเคทำแลบฮะ อ่ะ หมดเป็นที่เรียบร้อยนะฮะคือตอนนี้ได้ชิ้นละประมาณ หนึ่งหมื่น นะครับ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ประมาณนี้นะฮะไม่อยากจะคิดว่าถ้าก่อนมัน nerf นะครับก่อนมัน nerf ถ้าทุกคนจำได้มันจะได้อยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่น ถึง หนึ่งแสน นะครับลองคิดดูสิว่าถ้ามันยังไม่ nerf ในจำนวนหนึ่งร้อยแคปซูลเราจะได้เท่าไหร่ หนึ่งแสน สิบ อันก็หนึ่งล้าน หนึ่งร้อย อัน สิบ ล้านคือเราจะได้ gem ละหลักสิบล้านเลยนะถ้ามันไม่ nerf นะครับแต่ตอนนี้มัน nerf เหลือ หนึ่งหมื่น กว่าๆเอง <laughs> มันก็เลยได้เลยได้ประมาณหนึ่งล้านนะฮะโอเคมันยังไม่หมดเท่านี้นะครับเดี๋ยวเราขอปลูกอย่างอื่นอ่ะปลูกไว้เพิ่มแล้วกันตรงนี้รดน้ำต้นไม้ด้วยอันนี้ปลูกธรรมดาแคปซูลเราหมดเกลี้ยงแล้วเดี๋ยวเรามาเปิดกล่องกันด้วยนะครับกล่องที่เราได้มาเมื่อกี้ว่าเราจะได้ gem เพิ่มอีกเท่าไหร่ได้มาอีกนิดเดียวได้มาอีกแค่นิดเดียวนะฮะถือว่าดีถือว่าดีส่วนตัวรองก็ยังฟาร์มไปอยู่นะครับสำหรับใครที่อยากเข้า clan ก็อย่าลืมนะฮะอย่าลืมทิ้งชื่อไว้นะฮะเดี๋ยวมันจะเข้าวงล้อสุ่มไม่ทันนะครับแล้วก็ ผมจะประกาศผลอีกทีคือวันเสาร์ที่ สิบสี่ อย่างที่บอกนะฮะ จะประกาศใน live stream ตอน Pet Simulator อัปเดตนะครับ เราอาจจะเล่นไปแป๊บหนึ่งแล้วเราถึงจะประกาศผลนะฮะ ใครที่ตื่นเช้าขึ้นมาวันอาทิตย์ก็เข้ามาเช็คกันด้วยก็ได้นะฮะ แบบเช้าขึ้นมาวันอาทิตย์เข้ามาเช็คหน่อยว่าเขาได้เชิญเราไหมอะไรเงี้ยสำหรับคนที่นอนไม่ดึกนะครับ คนที่นอนไม่ดึกหรือยังเล่นเกมไม่ได้นะ ตอนนั้นก็มาเช็คที่หลังก็ได้นะฮะ ขอให้อย่าเกินสองวันนะครับ ขอให้อย่าเกินสองวันไม่งั้นผมจะกดยกเลิกการเชิญ แล้วก็ให้สิทธิ์ท่านอื่นได้เข้านะฮะ แล้วก็อย่างที่พูดไว้นะครับ ในอนาคตอาจจะสร้าง Discord สำหรับ clan ขึ้นมาโดยเฉพาะเลย จริงๆ ตอนนี้มันมี Discord ของช่องอยู่นะฮะ แต่กำลังคิดอยู่ว่าจะเอา Discord ของช่องดี ไม่ใช่ของช่องอะไรวะ <laughs> จะเอา Discord ของช่องดีไหมนะครับ หรือว่าจะสร้าง clan ขึ้นมาโดยเฉพาะ แต่น่าจะเป็น Discord ของ Discord น่าจะเป็น Discord ของช่องนั่นแหละนะฮะ อาจจะมีกิจกรรมเดี๋ยวขอคิดดูก่อนเพราะว่าตอนนี้ที่ผมติดอยู่อย่างเดียวก็คืออย่างที่บอกนะฮะผมติดอยู่เรื่องเวลานะฮะ ผมมีงานนอกต้องทำนู่นนี่นั่นต้องทำเยอะแยะมากมายโอเคสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวขอพอไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ใกล้อัปเดตแล้วก็เตรียมตัวให้ rank ตันนะฮะ ให้ตัวรอง rank ตันไปด้วยจะได้ตามชาวบ้านเขาทัน ตัวนี้ก็ใกล้ rank สิบสามแล้วนะฮะ อีกตัวหนึ่งก็ใกล้ๆ rank สิบเอ็ดแล้ว แต่ก็ยังขาด gem อยู่ขาด gem เพื่อที่จะไปปลดล็อกนะครับ แล้วขอย้ำอีกอย่างหนึ่งนะครับ เพื่อทุกคนจะเข้าใจผิดเรื่อง clan นะฮะ clan gem ที่ donate ไปแล้วไม่สามารถดึงออกมาได้ แม้แต่หัว clan หรือ leader อย่างผมก็ดึงออกไม่ได้นะฮะ และอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ตัวรองผม ผมก็จะ donate เหมือนกัน ถ้าผมไม่ donate พี่ตัวรองพี่ไม่ donate หรือพี่นั่นแหละไม่ donate เดี๋ยวผมเตะออกเลย <laughs> เตะตัวรองตัวเองออกเป็นไง คือผมไม่เข้าข้างแม้แต่ตัวเองด้วย ผมบอกเลย โอเค เจอกันคลิปหน้าฮะ ขอบคุณที่รับชมรับฟังกันด้วย แล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดนะฮะ ไปแล้ว บ๊ายบาย ฮะ แค่นั้นแหละ ไปแล้ว <laughs>